คนคนนี้เขาเป็นยังไงทนายทนายคนนี้เขาแบบ เขา อืม ทนาย จะช่วยเหลือประชาชนได้เนี่ยตัวเองต้องดีก่อนไหมถูกไหมคะอันนี้ก็ ฝากให้เขาไปคิดดูกันแล้วกันว่าเขาจะช่วยเหลืออะไรใครได้บ้าง ตอนนี้ช่วยตัวเองให้รอดก่อน แบบนี้ก็ได้เหรอคะคือ เป็นทนายควรที่จะต้องทำคดีไปตามหลักฐานข้อเท็จจริงที่ปรากฏเนาะไม่ใช่ว่าแบบ คุณมาฟังข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็สุดท้าย เฮ้ยแบบนี้ง่ายกว่าจบง่ายกว่าแล้วก็อาจจะเคลียร์เรื่องได้อะไรเยอะกว่าสำหรับเขาหรือเปล่านี่ฉันไม่แน่ใจนะคะต้องลองต้องลองถามเขาดูแต่ว่า อืม มีทนายแบบนี้ด้วยเหรอคะ ใช
เขาเขาที่ดูหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น
่
หรือช่วงเหตุการณ์นั้นค่ะมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหน
ก็พฤติกรรมที่ว่าพวกเราพวกเราไม่ให้เขาทำคดีแต่ว่าเขาเดินออกไปเขาโพสต์เลยว่าเขาไม่รับทำคดีให้คนบนเรือ แล้วก็พยายามที่จะแบบไปทำคดีให้กับทุกคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามคนบนเรือ ใช่คือเขา
เราคือเอ๊ะ
ตอนนั้นเรามี
ไม่เอะอะค่ะคือชัดเจนเลยค่ะ <laughs> อันนี้คือไม่เอะเลยค่ะแบบชัดเจนมากเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยทำไมมัน ได้ถึงขนาดนี้แต่ในวันนั้นกระแสสังคมก็แบบโจมตีมาที่พวกเราไงคะ ก็พูดอะไรไม่ได้มากเรื่องตัวเรื่องตัวเอ่อตัวเลขเนี่ยน่าจะเป็น ส่วนของพี่ปอแต่ว่าทีนี้เนี่ย มันไม่ใช่เอ่อสาระสำคัญในเรื่องของวันนั้นที่ไม่ให้เขาทำคดี สาระสำคัญก็คือว่าเขา ธงของเขาก็คือว่าต้องมีคนผิดหนึ่งคน ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อเท็จจริงก็ได้ประมาณนี้ค่ะ หลักฐานเรามีคลิปเรามีค่ะ
ว่าพอเขารู้ข้อมูลก็ติดต่อ
ใช่ค่ะหลังจากที่พวกเราไม่ให้เขาทำให้
ซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่ปอ
อ๋อก็ เอ่อในที่สุดก็ความยุติธรรมบนโลกนี้ก็มีอยู่จริงอะค่ะอย่างน้อยก็เห็นแล้วว่าแบบคนทำดีได้ดีทำทำชั่วได้อะไร ค่ะ ไม่ตกใจค่ะเพราะว่าคนคนเราทำอะไรก็ได้รับแบบนั้นน่ะนะคะ คือถ้าเกิดเขาทำดีเขาก็คงไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรกับสิ่งที่เขาถูกกล่าวหาอยู่ตอนนี้เหมือนตอนนั้นที่ฉันโดนกล่าวหาเนี่ยฉันก็ไม่เคยกลัวบอกตรงเพราะว่าฉันไม่ทำอะไรผิด ค่ะเรื่องเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเรื่องของฉันฉันก็ไม่ไม่อยากจะไปก้าวล่วงอะค่ะไม่ใช่ค่ะตอนนั้นที่ไม่ให้ทำไม่ให้เขาทำคดีก็เพราะว่าสาเหตุเดียวเลยค่ะก็คือเขาไม่ทำไปตามหลักฐานข้อเท็จจริง
เช่นอะไรคะ
เช่นก็ทุกอย่างที่เล่าให้เขาฟังไปก็คือมันอยู่ในสำนวนหมดแล้วค่ะแต่ว่า เขากลับจะให้ โยนความผิดมาให้แซนเพื่อที่เรื่องนี้จะได้จบง่ายกว่า
เราให้ยอม
ไม่ใช่ค่ะบอกพี่ปอกับพี่เบิร์ด ว่าให้โยนความผิดมาให้แซน ที่อยู่ท้ายเรือส่วนจะให้โยนไปในเวไหนเนี่ยต้องลองคิดดูเอาดูกันกันดูว่าแบบ มันจะมีวิธีไหนที่ที่จะโยนได้บ้างนี่คือสิ่งที่เขาแนะนำแล้วเรามีเรามีคลิปหลักฐานวันนั้นด้วยนะคะ
แล้วได้ถามไหม
ในสิ่งที่เขาแนะนำอะค่ะ
ได้ถามทำไมว่าเขาทำไมต้องแนะนำแบบ
มันต้องถามนะคะมันชัดเจนมากเลยนะคะ